กลับสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่เราได้รับฟังทุกท่านนะครับผม พี่น้องก็ได้มาพบมาพ้อกับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ออกหมายต่อนกนะครับผม จะพามาเยี่ยมบ้านอาจารย์รุ่นใหญ่นะครับผมเซียนรุ่นเก่านะครับผมสายเพนียดนะครับผมมีนกมงคลมีนกต่อเก่งๆจวดๆหลายๆตัวนะครับผม เราจะพาไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับผมว่าเพิ่นเผื่อเพิ่นมีตัวที่เพิ่นอยากคิดอยากแบ่งนะครับผมเผื่ออาจารย์ ทางบ้านสนใจนะครับผมสายเพนียดนะครับปลาลอยนะครับผม ก็จังโทรกิ่งกลางกระแลบแก็บขึ้นเขามาคุยกับเพิ่นนะครับ โอเคครับก็สิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างดอกก็สิพาพี่พ่อน้องเข้าไปชมกันได้เลยนะครับผม ว่านกนกเพิ่นน่ะมีหลายครับมีหลายตอนะครับมีนกมงคลมีนกลิวตันนกสามกุกก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวกันนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม โอเคครับผม เราก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม ขายนกเขาใหญ่นะครับครับผมคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม คุณพ่อซื้อหยังเนาะครับ
ซื้อเก้าครับ
คุณพ่อเก่านะครับผม
บ้านเชียงโตน
บ้านเกียงโตน
ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัด
ตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืนนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มีเฮาก็มี นี่ครับนักสัมผัสของเฮาก็คืออาจารย์วัดนะครับผม ใช้ไอ้มีนกตอมีจักตอนะครับคุณพ่อ
นกต่อมีอยู่ สามต่อ
เดี๋ยวเอามาชมตัวครับคุณพ่อ
ตัวนี้
ตัวนี้บอกที่เด็ดกูมู
ที่เด็ดอายุกงได้สี่ปีแล้ว
โอ้
อายุสี่ปีเจ้าบุญรอด
อายุกงสี่ปีนะครับผม เฉลยหลายไปไหนแล้วครับ
จะเลยประมาณเจ็ดสิบนี่ละ
โดดโดดลงมาโดดลงมา
โอ้เฉลยเจ็ดสิบนะครับผม เป็นนก
เออ
เสียงใดนะครับนี่
นกเสียงกลางครับริ้วหอย ริ้วเฟือง
ริวเฟืองนะครับผมโอ้ตกใจกล่องเลยนะครับผม จดคู่บ่พอจดคู่บ่
ยังยัง ยังตื่นอยู่ หูอยู่
นกเสียงกลางริวเฟืองนะครับผมเฉลยเจ็ดสิบกว่าโตนะครับผม นกต่อเก่าๆอีกตัวนะครับผมเดี๋ยวถ้าฟังเสียงจดคู่ให้ฟังนะครับผม พี่ได้อาจารย์วัดเบิ้งลวดลายเบิ้งอู้ลายใหญ่ดีเนาะ
ได้ใหญ่ดี
ลายใหญ่ลายงามอยู่ตัวนี้ มันตื่นเจ้า
เสือเสือคิด
มันตื่นคนใส่หมวก
เสือคิดดีเสือคิดดี
มาคิดแล้วนะตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ตั้งดิ้นอันนี้ดิ้นดิ้น
เป็นเป็นน้ำนิสัยบ่ ปะ โอ้ตัวนี้งามงามตัวนี้
มีสองกุกมีอ่างคำหนึ่ง
ตัวนี้สองกุกมีอ่างคำหนึ่งอ่างอ่างหนาคำหนึ่ง
โมนโอกโลก สองกุ๊กเต็มเลยบ่ครับ
บ่อสองกุกหอย
สองกุกหอย ตัวนี้งามเนาะ สีมันออกจะออกแบบ อันนี้จังหน่อย
นี่นกมาแต่ทั้งยโส
อืม
ตัวนี้ปีกด่างงามเลย
ฮะตรงตัวนี้จะเป็นนกมงคลอย่างปีกด่างข้างเดียว
ปีกปีก ปีกด่างข้างหนึ่งนะครับ
ด่างข้างเดียวมกซับบ่วะ
อ่ามันมี มีหมกซับอยู่
น่ะ
มกซับบอกเขาเอิ้น
ตัวนี้มกซับครับนี่ตัวตัวฟังทางนี้ครับนี่มกซับ
ผมก็บ่ค่อยรู้นะครับเรื่องผมรู้จักแต่หมกฮวกนะครับ
มกซับบ่ฮู้แม่นบ่ครับ
รู้จักแต่หมกฮวกครับคือบ่ฮู้ละบัดนี้
แต่ตัวมีตัวใดเปิดตัวเปิดนำกัน
คือมี
ตกใจคนเนาะ
อืม
กูกู้กูกู้นกอยู่ในป่านะครับผมบ่เคยเห็นคน <laughs> นกบ่เคยเห็นคนเอาแล้วเอาแล้ว
เอามกซับเดียวก่อน
เอามึงเอามึง
โต๊ะบ่ได้ตัวรถกันนะ
เอาไหม
พอคันบ่ได้แต่นะครูคม
มาแล้วครับ
บ่เล่น
มีแต่บืนสิตีกันอย่างเดียวเว้ย
บ่เล่นนกมันลึงหน้ากันอยู่บ่ป่า
บ่บ่
มันก็ยามเที่ยงแหน่มันก็อากาศมันร้อน
มันตื่นคน
อ๋อมันตื่นคนเกิดข้างนอกนี่ก็
เกือบคู่นะครับมั่งซื่อๆแต่ว่ายังบ่คู่นะครับมันตกใจมันโชว์เบิ้งกูกู้กูกู้มึงจะบาดเบิ้งลองเปิดเสียงของเขามึงนะเจ้าคู่แล้วนะครับเอาแล้วนะครับ
โอ้เสียงหลาก
โอ้มันเสียงกลางขึ้นหมดตัวนี้
เสียงกลางไปหาใหญ่
เสียงกลางไปไงนะครับตัวนี้สองกุ๊กนะครับ
มกซับพร้อม
มีมกซับนะครับผมตัวนี้ตัวขวามือนะครับผมตัวนี้เสียงกลางลงตัวนี้จะกุ๊กกว่าตัวมันคู่อยู่นี่
เดียว
ตัวนี้กุ๊กเดียวตัวซ้ายมือกุ๊กเดียวนะครับผมตัวขวามือนี่สองกุ๊กนะครับผมเสียงกลางไปไงนะครับตัวสองกุ๊กนี่งามครับผมพี่น้องอาจารย์นกสวยครับตัวนี้เป็นนกมงคลผมนะครับผม
มกซับ
นี่มกสับนะครับผมปีกขาวขาวเบิดเส้นเลยครับสุดปลายกักเลยโอเคครับเราก็ฟังเสียงพ่อขาวๆไปก่อนนะครับผมนกหลายตัวเดี๋ยวจะพาชมเบิดทุกตัวแล้วครับผมจุดจวดอีกตัวนะครับ เอาตัวนี้มาใส่เบิ้ง
สองตัวนี้บ่เล่นกัน
มีแตนกต่อทั้งหมดนะครับผมสามตัวนี่ เอาเบิ้ง เห็นบ่ โชว์เสียงเหมือนกันว่า
คน
ตกใจกล่องนะครับ นกบ่เคยเห็นกล่องนะครับผมบ่ค่อยจะคู่นะครับ
ก่อนเดี๋ยวสิว่าตัว
ไปชมกันต่อนะครับ
เดี๋ยวสิว่าดราม่าอีก
บุกบุกข้างนกต่อนะครับผม
ตัวนี้มันเป็นนกไม้
นกคัดไว้นกที่คัดไว้ก็ตัวเด็ก
นกได้เดือนสองเดือนหกล่อง
อกล่องบ่พอ โอ้พ่อของดีเลยครับผมอาจารย์ อกล่องครับอกล่อง
หกล่องเป็นนาคล้ายๆนามักลุกคือกันนั่น
มันหย่อนแสงไปทาง พี่ อกล่องนาบักลุกครับผม โอ้อกล่อง
ๆอ่ามาหมากลูก
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ มันคือบ่หันทางเอิกมาแล้วมัน อกล่อง นามักลุกพร้อมครับ
อกเป็นร่องเลยว่าม่วง
อายุกงหลายปานใดนะครับ
สามเดือน
ฮะ
โอ้นกไม้กำลังสามเดือน
นกเพิ่งต่อได้บ่ครับนี่
ก็ได้
จะกุกครับ
อืม
พวกเดียวเสียง
กุกเดียวนะครับผม
กลางคืนอยู่
พ่อ
อกล่องครับอกล่อง โอเคครับ
พ่อมีพ่อพ่อมีสูตรคัดนกไว้เลี้ยงเป็นนกนกเลี้ยงนี่มีสูตรอยู่บ่ครับ
ก็ เบิ่งว่าแตลายมันงามก็ พอมันลามมันทีก็เอา
อืม
แต่เบิ่งขามันขามันใหญ่มันสั้นก็เอา
นี่นะครับ
นกนะมันนก สีแดงๆนี่มันจะแคะแน่ คันสีนวลๆมนๆแล้วมันจะ
อืม
เออมันจะคุ้น
สูตรเดียวกันก็คือขาต้องสั้นๆติด
ขาสั้นๆต่ำๆ
ต่ำๆแม่นบ่ อืมลายปีกลายสนับปีกนี่
หลายสนามปีกก็
พ่อพ่อเบิ่งอยู่บ่ครับ
ก็เบิ่ง
ส
ว่าแต่มัน
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวมีตัวอะไรอีกพ่อ
ที่มัน
ตัวนี้อกล่องนะครับผมอายุกงสามเดือนนะครับผม
นก สิเลยใหม่
อกล่องยังเป็นนกไม้นะครับ
ไม่ไม่ก็จะให้
สามกุ๊กสามกุ๊กตัวไหนสามกุ๊ก
ตัวนี้สามกุก
อ่าเดี๋ยวไปชมนกสามกุ๊กครับผมพี่น้องสามกุ๊กเต็มเลยนะครับผม อายุกงหลายปานใดแล้วครับ
ปีก ปีกเบิ่งนี่แหละ
โอ้
เอาเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไปเอาเข้ามาเนี่ยจะเคลียร์
ปีครึ่ง แพงแพงหลายนะครับจนบ่เอาไปฝึกนะครับ
มันดิ้น ดิ้นก็ขัน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
หอยพอเต็มแล้วมันก็ขึ้น
สามกุกหอย
สามกุ๊กหอยครับ
สอง ขึ้นสอง
ตัวนี้สามกุก
สองกุ๊กคือสามกุ๊กหลายกว่า
สามกุกหลายกว่า
สามกุ๊กหลายกว่านะครับผม
มีอ่างพร้อมบ่ครับ
อ่า อ่างพร้อมอ่างสามสี่คำ
อืม
อาม มีอ่างสามถึงสี่คำนะครับผม สามกุ๊กคู่อ่าง
ตัวตัวนี้มีติดเฉลยไว้พอนี่
บ่ยังบ่ทันได้เข้าพะเนียดพะเทื่อเลย้
โอ ตัวนี้เป็น
แพงแพงแพงแห้ง
ตัวนี้แพงแฮงบ่กล้าเอาออกบ่า
อ่า
ย่านพญาเหยี่ยวพญาแหลว
ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดนกมงคลก็ จังโทรเข้ามาสอบถามกับคุณพ่อได้ครับผมเรื่องราคานะครับผมเพิ่นแบ่งทุกโตแล้วครับผมคันราคาตรงกันนะครับผม
คุยถึงกันก็ได้ เออแบ่งอยู่
ราคาตรงกันแบ่งได้ทุกโตนะครับผม บ่ว่าจะเป็น สามกุ๊กคู่อ่างหรือว่าจะเป็นนกอกล่องนะครับผม
เลี้ยวตันก็มีตันผู้อ่าง
ริวตันก็มี
ขอขอมือเรียวตัน
โอ้ ริวตันคู่อ่างอีก ย้อนแสง เอาบ่ เออจดคู่ให้ฟังเสียงนะครับผม นกก็ตกใจไทแขกนะครับ บ่อยากคู่คือกัน
เอากล้องไว้ เอาถ้าเอาเอา
ตัวนี้ริวตันบ่
เลี้ยวตัน
อ่างคำหนึ่งเนาะ
เรียวตันอ่างต้น
ตัวริวตันมีอ่างอยู่คำหนึ่งนะครับผม
เรียกอ่างเรียกบ่อ่าง
เอาอันนี้บ่เอาเลย
ตัวสามกุ๊กคู่อ่างสามสี่คำนี่บ่จดบ่คู่นะครับผมเพราะว่ามัน มันตื่นนะครับผม มันตื่นคนเพราะว่าอยู่นี่คุณพ่อมันอยู่บ้านเพิ่นมันก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นนะครับผม บ่เคยมันบ่เคยเห็นหน้าผู้อื่นทางอื่นนะครับเอาอันตัวตัวอันสามโอ้ย
เรียวตัน
ริวตันคู่อ่างมาชมมึงแล้วพ่อ นี่ครับผมอาจารย์ มีแต่นกมงคลนะครับผม โอ้งามเหมือนกันตัวนี้
เป็นนกปลาลอยอู
ตัวนี้
้
อายุกงหลายปานใดแล้วครับ
สองปี
สองปีแล้วได้ได้เขาพะเนียดติดเฉลยแล้วบ่
ยัง เอาออกฝึกลองซื่อๆแล้วก็บ่กล้าเอาไป
โอ้ขึ้นแห้งเลยขาขาวอากลากเลย
แค่
ตัวนี้เป็นริวตันคู่อ่างนะครับผมอาจารย์ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็ยังโทรเข้ามาคุยกับคุณพ่อนะครับผมเดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะบอกเบอร์โทรคุณพ่อไว้นะครับหรือเอาตอนนี้เลยบอกคุณพ่อจำได้บ่เบอร์โทร
จำได้ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ห้าเจ็ดแปดแปด
ห้าเจ็ดแปดแปดนะครับผม
ข้อเก้าแก้งโตน
พ่อเก้านะครับผมถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผม บ่ว่าจะเป็นนกมกสับนะครับผม จะเป็นอกล่องนะครับผม แล้วก็สามกุ๊กคู่อ่างสามถึงสี่คำนะครับผมแล้วก็ริวตันคู่อ่างนะครับผมกระโทกกิ้งกลางกันแล้วแก็บกันก็มาหาคุณพ่อได้นะครับผมสอบถามเรื่องราคาเพิ่นเอาเองนะครับผม เดี๋ยวมีตัวไหนอีกครับคุณพ่อ
นกนี่สมเนี่ยมันจะมีแต่นกใหม่
เป็นนกเฉลยใหม่
เฉลยใหม่มันบ่ค่อยอันนี้แล้ว
มีแต่นกไม้ว่าซั่นม่วนนั่น
นกเฉลย
ม่วนที่เด็ดนะก็จะมี
อยู่สี่หาตัว
อยู่สี่หาโตหกโตประมาณนี้แหละครับ เป็นนกตอนกตอจักตอก็พอ
ต่ออยู่สี่ต่อ
มีนกตออยู่สี่ตอนะครับผม
นกฝึกอยู่สามตัว
โอ้นกพึก
นกฝึกมีอยู่
ม่วนนี่
สามตัวตัวนั้นมันได้ แต้มหนึ่ง
อืม
เขาเอาสองกุกเสียงน้อยๆ
นกคนหลายนะครับผมถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาถามคุณพ่อเอาเองนะครับผม มักแบบใดสไตล์ใดจึงโทรมาคุยกับคุณพ่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังนะครับผม ถ้ามักก็ เพิ่นก็แบ่งให้พ่อได้ไปแบ่งกันไปเล่นอยู่หรอกครับผมอาจารย์
สายปลาลอย
สายป่าร้อยนะครับผมสายพะเนียดนะครับผม
ดูนี่มันจะโดนนกไม้มันดิ
ตัวนี้ก็เป็นนกไม้นะครับนกหลายครับอยู่นี่ ประมาณสามสิบได้ครับ บอกอกหล่องเลยนะพี่น้องสุดยอดนะครับผมอกหล่อง โอเคนะครับผม เอาฝากเบอร์โทรไหมนะครับคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ห้าเจ็ดแปดแปด
ห้าเจ็ดแปดแปดนะครับผมคุณพ่อเก่านะครับผมอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
อ่าพ่อเก้าแก้งโตน
เดี๋ยวจะพาออกไปชมม่วนข้างนอกอีกที่นะครับผมไป
เหยียบทุกข้อนนะ ยกเว้นนายพญา
เดี๋ยวอาจารย์ท่านใดเป็นเซียนแหก็มาตึกแหสู่คุณพ่อเพิ่นกินได้เด้อครับนี่ ปลากระไรนะครับผม อยู่บ้านคุณพ่อเพิ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมอีกครับผมโอ้นกหลายครับพี่น้องเบิ่งเบิดมือบ่เบิดครับมื้อนี้ มีแต่ตัวที่คุณพ่อเพิ่นคัดไว้จวดๆนกดีๆทั้งนั้นนะครับผม
เอา ลั่นผาด แหมง
ตัวนี้
ตัวนี้
ฟ้านฮ้อนฟ้านหนาวมาแล้วสิเนี่ย
ตัวนี้
ถึงตึงมดแดงถึงตึง <laughs> มดแดง
ตัวนี้ครับ
กัดกำลังฟื้น
เวจะกุ๊กครับบ่ตัวนี้
นกกุกเดียว
กุ๊กเดียวเสียง
กลาง
นกกุ๊กเดียวเสียงกลางนะครับ
กลางเสียงหอ
เฉลยจักตัวแล้วครับ
เลยห้าหกโตนี่ละ
เฉลยหาหกตัวแล้วอายุกงเลยครับ
อายุกงสองปี
อายุกงสองปีแล้วนะครับ
นกตัวนี้เอามาแต่ไสครับนี่
ได้จุดแพ้
ขอนแก่นแม่นบ่ครับนี่โอ้
แน่น
ชุมแพ
นกมาทางทางขอนแก่น
นกมาจากต่างจังหวัดนะครับผม
นกน้องเอามาให้น้องเอาให้ไปหน้าบ้านแล้วน้อง
น้องมาให้
สวยๆงามๆอีกตัวนะครับผม ตัวนี้ก็แบ่งให้กันนะพ่อเนาะ
แบ่งคือกัน
เรื่องราคาก็จังโทรมาถามนะครับผม
คุยคุยกัน
ที่
คุยติดกันแบ่งได้ทุกตัว
โทรมาที่เบอร์ที่คุณพ่อเพิ่นให้ไว้แหละครับ ม่วนนี้เด้พ่อ
ตัวนี้ นี่ละตัวนี้เราได้ นกฝึกคือกันได้แต้มนึงแล้วนะ
ตัวนี้เป็นนกฝึก
นี่นก
นกจักกุกครับ
นกสองกุ๊กหอยเสียงน้อย
สองกุกหอยเสียงหน่อยนะครับผมตัวนี้โอ้ตื่นกล่อง เฉลยหนึ่งตัวนะครับผมอายุกงเลยพ่อ
ตัวนี้
อายุกง ปีเศษๆว่าถึงสองปี
โอ้อายุกงปีกว่าแล้วนะครับผม
ตัวตัวตัวนี้ ตัวนี้บอกไอ้ เอฟ ซี ในว่าสีติวแม่หวกแดงครึ่งตัวนี้
เอาไปฝึกไป
ติวแม่หวก
ต่อได้เลยนะครับผม
สีดิตัวนี้
นกมีแต่ตัวอายุกงดีๆนะครับผมอยู่นี่
นกมันขายากเลี้ยงงอไม่ค่อยได้ออก
มีแต่ตัวงามๆเนาะ
นี่
นะครับ ตัวนี้เลยพ่อ เอาเลยครับเอาแล้วเอาแล้ว
นี่กายเนี่ยไป
ตัวนี้นกต่อได้นอนนี่เนาะ
นกต่อทั้งคู่
ตัวผู้อยู่นี่ เสียงเล็กครับเสียงเล็ก เฉลยเท่าไรขอตัวนี้ ตัวนกต่อนี่
ตัวนี้ได้ ห้าหกตัวแล้วตัวนี้ก็ได้เจ็ดแปดตัว
โอ้
มันว่าถ้าได้ได้ออกคือบูคน
นกหลายตัวจักสิจับตัวได้เนี่ยนะครับ
เสี้ยนกันไป
มีแต่ตัวงามๆนะครับผมอาจารย์ ถ้าสนใจก็โทรกิ้งกามแกลแกบกันเขามาหาคุณพ่อนะครับ ผมคุณพ่อเก่านะครับ ผมที่เบอร์ที่เพิ่นทิมไทยไว้ให้แหล้วครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ออกหมายต่อนกนะครับ ผมก็เลยมาเรียมาเยี่ยมมายามคุณพ่อนะครับ ผม มาชมนกสวยๆนกมงคลนะเพิ่นนะครับ ผมก็มีหลายตัวนะครับ ผม ก็ ใครสนใจก็คือว่าล่ะครับ ผมโทรเขากิ้งกลางกระแกบกันเขามาหาคุณพ่อเพิ่นใดนะครับ ผม สนใจตัวใดนะครับ เออตัวใดสิผมทายบ่ทั่วบ่ถึงก็จัง ถามคุณพ่อเพิ่นเอานะครับ ผมว่ามีนกลักษณะนั้นบ่ลักษณะนี้บ่ให้คุณพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ ผม ก็ สายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้แหล้วนะครับ ผม ถ้าสนใจขึ้นหรือว่าสนใจอันใดก็จังโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ผม ก็สิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างดอกนะครับ ผมพี่น้องฮ้อนแดดก็บ่ฮ้อนแดดนะครับ ผม ไปก็สิขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้นะครับ ผมก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ครับผมคุณพ่อครับ
อ่าสวัสดีครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับผมพี่น้อง สนใจตัวใดก็โทรเข้ามาหาคุณพ่อได้ครับผม บ๊ายบายครับ